มาแต่มันก็เริ่มปรับตัวเข้านะครับ
เอาละครับก็ต้องกลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านวันนี้อยู่กับผมทีเกมมูเลอร์วันนี้สอนทำปกคลิปครับ
ไม่อะไรมากนักนะฮะ
ขั้นแรกให้ท่านไปหาภาพเกี่ยว
ไปปุ๊บ
กับที่คุณทำอ่ะ
รอติดตามด้วยกัน
เข้าใจ เก็บกับ
ใช้10บล็อกนะฮะในการสร้างหนึ่งประตูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสร้างอีกหนึ่งประตูใน Nether นะฮะ
ผมทำสอนทำไมครับ ทำ skin ไหมครับ นี่ผมก็จะเลือกหา skin นะครับเดี๋ยวผมขอ
ตกมาเนี่ยเอ้า ผมว่าแล้วลืมเอาอะไรมา
หาก่อน
ว่า
แล้วก็กลับมากันต่อครับ
มา ปุ๊บเราลองตกแต่งโอ้มาเป็นล้านเดี๋ยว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 นะจ๊ะ
อันนี้ก็ จะเป็น แอปไฟล์ ก็คือเราก็จะเซฟไว้ในหน้าเดสก์ท็อปผมครับ ก็ให้พิมพ์ชื่ออะไรก็ได้ TeaTV เซฟไว้ครับ พอเซฟไว้ปุ๊บ ก็เปิด Photoshop ขึ้นมาครับ อย่างนี้ Ctrl O ก็ได้ครับ หรือกดที่ New แล้วก็กด Open Ctrl O มาแล้ว นะ ขอที่หน้า Desktop ในรูปที่ผม TeaTV นี่แหละ Open ทำไมไม่มาสักทีอ๋อกำลังโหลดโอเคมาแล้ว ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันเป็นรูปภาพอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ ก็เป็นที่วาดระบายสี แต่ผมสำหรับผมจะใช้ข้อความเป็นส่วนใหญ่ครับ หรือไม่แน่คุณก็ไปถ่ายรูปใน Minecraft มาก็ได้ครับ นะวิธีการเข้าถึง Minecraft App Data Minecraft คราวนี้ก็หา ปกติมันจะอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ แต่ผมเลือกออกมาข้างนอกแล้ว นี่ เอารูปภาพล่าสุดเลยคืออันนี้ครับ Open นี่ฝึกตายเองนะครับ อันนี้คือฝึกตายเอง ก็คือคุณก็ไปหารูปภาพปกติมาแหละนะ ในรูปภาพเลยเนี่ยดูนะ เนี่ยตอนผมเข้าเซิร์ฟครั้งแรกเนี่ย อันนี้เซิร์ฟนอกนะครับ ไม่ได้เซิร์ฟในนะ ซึ่งแม่งโคตร lag และกูก็มา อันนี้เป็นเซิร์ฟแท้ อันนี้เซิร์ฟไม่แท้นะครับของฝรั่ง TA 1ตัวเต่า ตา เดี๋ยว นะผมทำไปเพื่ออะไรรู้ไหมครับ รอเลย เออรอ ลุย โลก เซิร์ฟเวอร์ผมทำไว้เพื่อให้ไม่ให้คนเขาก๊อปปี้นะครับก๊อปปี้คลิปของผมนะครับ ซึ่งถ้าเขามาก๊อปปี้เดี๋ยวผมจะตบหัวหลุด นะ ก็คราวนี้ก็กดคลิกที่อื่นครับ คราวนี้ก็กดอะไรก็ได้ อะไรวะ Enter ปะวะ เออใช่เลย คราวนี้คุณก็จะได้เป็นภาพอย่างนี้ทีนี้ก็กด Save as Image Shift Control แล้วก็ S โอเคนะที่ผมลองดู Shift Control S นี่เซฟอันนี้ มันต้องมีฐานะหน่อยดินี่ผมจะเรียกไฟล์อย่างนี้กับ Save Yes โอเคระดับปกติ คราวนี้ก็ปิดไปได้เพราะเราเซฟไปแล้ว คราวนี้ก็กดที่ Open File ใหม่ครับ ขี้เกียจไปนั่งหานี่ คราวนี้ ไอชิบหายกูเซฟไว้หรือเปล่าวะ รูป นะ อันนี้ก็ครึ่งอันนี้ก็ผมก็ทำเองครับอันนี้นะ กำลังเปิดแล้วแป๊บเนี่ย เปิดด้วยรูปภาพธรรมดานี่แหละ Open with นี่ รอแป๊บ ไหนวะอันนี้ไงเออถูกแล้ว โอ้ What the heck คราวนี้ก็what the heck เลย นั่นก็จบกันไปกับการทำปกคลิปนี่ เนี่ยภาพของที่ เนี่ยผมกดใช้อันเนี้ยมันไม่เคยเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ด่าละ นะ ก็วิธีการใส่ปกคลิปคงจะรู้กันหมดแล้วนะครับ วิธีการใส่ปกคลิปลิงก์ใต้ description มีนะครับบ๊ายบายสำหรับ part นี้นะครับ